แตก ข้าศึกบุก <laughs> ข้าศึกบุกนะครับ โอ้โห ระวังนะครับผม <laughs> ไม่กล้าเข้าห้องน้ำมีด้วย อากาศมันหนาวนี่ครับ ไม่รู้หนาวกี่วันวะเนี่ย วันเดียวแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ย มาครับ ตอนนี้ ใครอยู่ข้างล่าง เพื่อนหรือเปล่า ไม่เอาไม่ลงนี่ ไปแล้ว ครับผม อาจจะเป็น โอ้โห เดี๋ยว what the ขวามือโคตรเยอะ โคตรเยอะเลย หาปืนก่อน ขอปืนหน่อย ขอกระบอกเดียวพอ เร็ว ข้าศึกบุกทุกคน โอ้โห กระบอกเดียวง่าย กระบอกเดียวจริงๆอะ ตอนนี้ยิงไก่มันครับ ไม่ใช่ไก่อะไรเงี้ย คนเดียวมันฆ่ายากอยู่วะ หยิบปืนอะไรเราปะเอ๊ะเดี๋ยวเพื่อนมา ถ้ามันไม่มีปืนมันไม่น่ามาหาเรานะครับ มันไปละมันไปละ เฮ้ยมึงเล่นต่อยกันเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเดือดครับ เดือดเมืองนี้รับรอง หลังเขาก็ยิงมาอีก ไปดีกว่าหาของก่อนนะครับ ไม่คุ้มเลย บ้านบนนั้นยิงมานะครับ มีคนด้วย ปืนก็ไม่พร้อมเลย หนีไปปั๊มยาก่อน มีคนขับรถมารอบนอก ยิงกันเดือดว่ะ เฮ้ยมันเดือดไปว่ะบางทีอะ เพื่อนเราขับรถเหรอ นึกว่าคนอื่น ตกใจเดี๋ยวปิดประตูก่อนระแวง ข้างบนนะเดินกันข้างบน ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่า โอ้ย เฮลมีเพื่อนกูยอมละกูยอมแล้วเพื่อน <laughs> โอ้ย เพื่อนมันจะตายแล้ว โอ้ยลูกซอง เออมันจะตายแล้วนั่นแหละสวย ไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ครับ ขอให้เข้าห้องน้ำอย่างมีความสุข <laughs> ช่วยกูก่อนได้ไหมเพื่อน เฮ้ยที่มึงมองเห็นกูไหมเนี่ย โอเค thank you นะครับ สด มีคนบอก hi bro hello ทำไมชีวิตเอ้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนเพื่อนโดน จะช่วยมันยังไงเอ้ยเอาละรู้แล้วจะช่วยมันไง มีปืนแล้วครับ เดือดนะครับตอนนี้รู้สึกหัวหมุนมากเลย ยิงไม่ได้ เร็วเดี๋ยวล่อมันมาก่อน ข้างบนนั้นก็ ยิงมา นี่มันใครมันยิงวะบ้านเก่าเรานั่นไงเห็นละ เอาเรื่องกันน่ะ ใครมันยิงเพื่อนเราข้างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยแล้ว กระสุนว่ากระสุนว่า โอ้ยเกือบ กระสุนหมดโอ้ยอย่าตีกู เกือบไม่รอด มีข้างนอกอีกตัวหนึ่งอ่ะเรายังไม่ใส่ชุดเลยเนี่ย ยังไม่ใส่ชุดเกราะเลยอ่ะ โอ้ ไม่มียาต้องการยา ปั๊มยาไปก่อน ไม่มียา เจอละเจอละไอ้นั่นน่าจะช่วยเพื่อนมัน อ๋อไอตัวนั้นไม่ตายนะมันช่วยเพื่อนไปละ โอเคเดี๋ยว หาของก่อน ไม่มียาให้เลยเหรอ เพื่อนมียาไหม เหมือนว่าจะจนยากันนะครับ แสดงว่าไม่ตายตัวฝั่งนั้นจริงแล้วไม่ ตรงนี้เห็นละตัวหนึ่ง เคลียร์ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า เลือดเราไม่พอนะเลือดน้อยมาก เลือดไม่พร้อมเลยครับ อ๋อมีรถมาจอดนั่นเอง เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนหลุดหมดเลยเหรอ3 คนเลย สัญญาณหาย เฮ้ยมันขับรถ มีอีกปะกระสุนเหลือแค่นี้ละเพื่อนมาช่วยหน่อย <laughs> มันหลุดอะไรตอนนี้อ่ะ ขนาดนี้ยังยิงลมเลยครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ โอ้ย ครับผมฝันดีครับผม เกาะ3นี่ว่ะ เก็บของเพื่อนเลยกลัวเพื่อนมาชิบหายเลย หนีดีกว่า เพื่อนเราก็หลุดอีก เล่นคนเดียวอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ไปยิงเพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ย ยิงอะไรเพื่อนเรา หมดแล้ว เข้ามาดิเพื่อน ทำไมมันนอนหลุดอย่างนั้นวะ นี่น่าจะบอท มันจะหลุดนะ อะไรไกลๆนะ ใช่คนไหม หาสโคปให้สไนดีกว่า มาดูเพื่อนเราหน่อยครับว่า ทำอะไรอยู่ รีบมาได้แล้ว หลุดหรือเปล่าเนี่ย โคตรเดือดอะเมือง <laughs> นี้ยังเดือดเลย บอกเลยว่าลงทีม เดือดตั้งแต่วินาทีแรกนะครับ ตอนนี้เหลือ50คน โอเค ขอปล้นศพก่อนแล้วกัน ยิงมายังไม่ได้เก็บใครเลย ฝั่งนี้น่าจะเยอะอยู่นะที่ยิง <coughs> น่าจะต้องเล่นคนเดียวแล้วล่ะ เพราะว่าเพื่อนไม่เข้ามาเลยนะครับ อุ้ย ได้จุดข้างในด้วย เอามีคนอยู่เนี่ย มีคนนะ มีคน มีคน นี่มันถิ่นข้านะรู้ไหม มาวิ่งอะไรแถวบ้านข้าเนี่ย รีบขึ้นกับมันอยู่ไหนวะ ไกลเข้ามาทุกที ไกลขึ้นมาทุกที เหลือตัวเดียวแสดงว่าหมดตีละโอ้ยแจ๋ว thank you เลย โหต้องการสองอันนี้อยู่พอดีนะครับ เขามาให้เราเลย เอา <laughs> เล่น RV ก็มา RV ผมไม่เล่นนะครับ โอเค 10ตัวละ เมืองเดียวนะ โห โคตรมันนะบอกเลย เมืองนี้มันมากครับ น่าจะหมดแล้วนะ เพื่อนกูเมื่อไหร่จะมาเนี่ย หลุดไปละ หลุดยาวนี่ โอเค เดี๋ยวส่องพวกเขากันนะ <coughs> ทำไมมีแต่คนชอบอยากดูเล่น RV ก็ไม่รู้ ฟาร์มไปก่อนแล้วกันเราขาดอะไรวะ กระสุนเนาะ ขาดเยอะเลย ขาดกระสุนเอาสัก300 400อย่างเงี้ยโห กระเป๋ายังเหลือต้องครึ่งหนึ่ง อ้าว เฮ้ยโอ้โห สุดยอดนะครับ ก็ ครบเซตเลยนะครับหมวก3เกาะ3ตัวดีแล้ว เดี๋ยวคนนี้ ฝันดีครับ <laughs> ยังอยู่เหรอเนี่ย อ๋อจะรอดูแชมป์เดี๋ยวนอนไม่หลับ ได้ครับได้เดี๋ยวจะพยายามนะครับ พรุ่งนี้นะครับ <laughs> พรุ่งนี้นะครับอาจจะได้แชมป์ เพื่อนเรามันหลุดไปเว้ยแล้วไม่เข้ามาเลย เมืองนี้ลงทีมก็มันนะแต่ว่ามันจะวุ่นวายเนี่ยต้องไปช่วยเพื่อนต้องวิ่งอะไรเงี้ยวิ่งไปกับทีม เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้ว เดี๋ยววิ่งไปหาเพื่อนก่อนนะเหมือนเพื่อนเราจะโดนนะ โดนบอทยิงแน่นอนอะไรเงี้ย เอ้ยอย่าเพิ่งตาย <laughs> ปกป้องศพเพื่อนเลยครับตอนนี้ ตายก็เหมือนไม่ตาย เอ้ยเอาเหรอ เดี๋ยว จะยิงเพื่อนตัวเองล่ะ ทำอะไรเพื่อนกูฮะ เดี๋ยวจะโดน ตูดจะขาดเอานะ เพื่อนเราถึงนายจะหลุดแล้วเราจะช่วยนายเองเอ้าไม่ได้เหรอ มันก็ไม่ได้ ตรงเขาหวังว่าจะไม่มีลงมานะตอนนี้ โอเคนั่งไว้ก่อนนั่งไว้ก่อนปั๊มยาสิเอามันหลุดอยู่นี่ว่ะ มึงต้องเจอกระโดดยิงไอ้ห่าเนี่ย ปุ้ง ดูฟุกวะเอาตายก่อน เฮ้ยวงไม่เป็นใจให้เราเลย โอ้แล้ววิ่งบีบเข้าที่เมืองเยอะๆด้วย เราอยู่คนเดียวน่าจะได้อยู่อะแต่ว่าต้องขับรถไปถึงจะได้เปรียบ เดินไปเมืองนี้ไม่เหมาะเลยมันโล่งไป เอารถที่ drop นี่แหละ ไป เอ้า airdrop ข้างหน้า เราจะหลีกเลี่ยง airdrop นะตอนนี้ เข้าเมืองแล้วไม่อยากเข้า airdrop เฮ้ยมีรถ โอ้ เอาบัลลาฮัลโหล จะ ทักทายกันด้วยกระสุนปืนมันไม่ค่อยจะดีนะเพื่อน ไปละ ปั๊มยาเล่นมา เฮ้ย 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 โอ้ก็ว่ามีคนเดิน โอ้หลอนเลยกู ดีนะมันมาคนเดียว เก็บยามันก่อนเราจะปั๊มยามันเล่นเลย เราเปิดจุดอย่างรุนแรงนะครับ <coughs> เปิดจุดอย่างนี้มากเลย ต้องหนีก็ มีคนยิง เฮ้ยแอบซอกเขานี่เลยอยู่ดี โอเค เดี๋ยวดูคนก่อนนะ โอ้และ airdrop ถ้าใครเห็นเราซอกนี้คือเราตายเลยนะ ตาย 100% เลย ยิงเข้ามายังไงก็โดน เคลียร์หลังก่อนดีกว่าพุ่มไว้นะครับ อย่าเปิดจุดมากเพราะเดี๋ยวโดนลุม โอเค ยังไงเอ่ย ไม่มีใครเลย แอบดีแล้วกันนะครับ เพราะว่า วงเราบีบมาตรงนี้นะครับ แอบนี่ก่อนเลยกัน เดี๋ยว ปิดแล้วกัน ใช้มือถือหรืออะไรหรอ ก็เสี่ยวมี่นะครับ Redmi 5 พัทนะครับ ตอนนี้เราซุ่ม วงบีบมานะครับ เฮ้ย มีคนปะวะ ได้ยินเสียงตึกตึก10 คนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ มาคนเดียวนะครับ <laughs> เพื่อนหายหมด เพื่อนหายหมด ต่ำครับ พอ stream แล้วต่ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระตุกนะครับ ปรับให้ลื่นที่สุดนะครับผม เดี๋ยวภาพก็โอเคนะผมว่า เฮ้ย ข้างหน้าพอดีเลย ไม่ต้องไปไหนมากครับ ES เปิด ไม่ครับ ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ใช้ปกติเลยนะครับ เกมมันให้มายังไงก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เกมมันให้มายังไงก็อย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย ยิงกันข้างล่างอ่ะ เฮ้ย ขวายิงแล้วเว้ย เก็บเสียงไว้ใกล้ๆเลย อ๋อขึ้นมาได้ก็ไม่บอกนะ ตอนแรกก็ไม่รู้ ใกล้ๆเลยเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเล่นเก่ง ไอ้พวกขวามือเราอะ ยังไม่ตายกันเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโคตรเยอะไอ้สัตว์ What the fuck ไอ้เหี้ย มึงเยอะไป เหี้ยเยอะมากไอ้สัตว์ ปาระเบิดไปละ ไอ้สัตว์เยอะเกิน เฮ้ยปาระเบิดขู่เราอะ ออกไม่ได้วะ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้เมื่อกี้ถ้าปาโดน3ตัวก็คง perfect นะครับ โอ้โห โอ้ยมีพวกบอลอีกอ่ะ โอ้ยยอม ยอมก็ได้